โอ้ ใหญ่มาก ดูนิ้วดูนิ้ว โอ้ หางเท่านิ้วก้อยเลยนะครับ เดี๋ยวดมดูก่อนเน่ายัง ยังไม่เน่านะครับ สวัสดีครับพบกับ DooiduY Story นะครับ วันนี้ DooiduY Story จะพาทุกท่าน มา ดักหนูในนานะครับ พอดีช่วงนี้ ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับดูข้าวกำลังตั้งท้อง แล้วก็กำลังจะออกรวงนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ข้าวจะหวานนะครับหนูจะชอบมากัด ต้นข้าวนะครับ ทำให้ ข้าวตายนะครับดูที่เหลืองๆนี่คือ น่าจะหนูมากัดนะครับทั้งหญ้าทั้งข้าว แล้วก็ที่เห็น ข้าวเหลืองๆตายอยู่ตรงกลางนี่คือหนูมันมากัดนะครับ หนูมันก็จะ มากัด หาอยู่หากินแถวเนี้ยครับก็เลยจะพาทุกท่านมา ใส่บ่วงดักหนูนะครับ นี่เป็นบ่วงของ ปีที่แล้วนะครับอาจจะเก่าหน่อยมีสนิม แต่ว่า เพิ่งมาเจอหนูนะครับก็เลยต้องมาดักไว้ก่อน นี่อย่างตรงนี้นะครับ เป็นรู ของหนู มันมาขุดหากินนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ตอนนี้ เรายังไม่เห็นทางเดินหนูเราก็จะดักแถวนี้นะครับ ดัก ก็จะหาดัก นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ ดูหนู มันเริ่มขุดคันนาทะลุ นี่ครับ ขุด ทะลุ สองฝั่งเลย เราก็เลยจะมา ดักมัน ก่อนที่มันจะกัดต้นข้าวของเราหมดนานะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไปทางไหน นี่น่าจะเป็นทางที่มัน เดินนะครับ มันน่าจะทะลุมาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะดักตรงนี้เลยนะครับ ทำบ่วงกัน เราก็จะมาทำบ่วงดักกันนะครับ บ่วง อันนี้ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นี่ลักษณะของบ่วงก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้หนูเดินมาชนปุ๊บจุ๊บมันก็จะดีด รัดคอหนูเลยนะครับ ทำไว้ มาคนเดียวนะครับถือกล้องด้วย เดี๋ยวเราจะ ทำให้มันเป็นวงไว้นะครับแล้วเราก็ไปปักปักปักลงเลย นี่ อันนี้ผมทำใช้เองนะครับ เลยทำดีหน่อย ปักในนาตัวเอง ถ้าทำไปใส่ที่อื่นนี่ ไม่ต้องทำดีขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า นอกจากจะไม่ได้หนูแล้ว บ่วงหายด้วยครับ ต้องทำให้มันแค่พอใช้ก็พอ อันนี้ทำในนาตัวเองก็สามารถทำให้มันดีๆ สวยงามได้ เราก็ มาใส่กันเลย วิธีการใส่ก็แค่ นี่นะครับ วันนี้เราจะปัก ลงไป ตรงทางเดินของหนูเลย จะวิ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ปักให้ห่างจากพื้นดินประมาณ ข้อมือหนึ่งนะครับ ให้ตรงกลาง ของทางที่หนูวิ่งนี่นะครับ ถ้าใส่ตรงที่ที่มัน แคบๆจะดีมากครับ ก็คือทางที่หนูมัน ไม่มีที่อื่นวิ่งไปละมันจะวิ่งเข้า บ่วงเราพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เราไปใส่อันต่อไปเลย เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ อันนี้มันทะลุอยู่ฝั่งไหน โอ้ ไม่เห็นรอยทะลุเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันขุดหากินหรือเปล่า หรือมันอาจจะยังขุดไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่อันต่อไปดีกว่า เผื่อตอนเย็นมันมาขุดต่อนะ ไปสองอันนะครับ อีกรูอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ตรงนี้เลย เพราะว่า มันจะวิ่งมาตรงนี้นะ โอ้ ห่างเกิน ปักเอียงๆหน่อยนะครับ พยายามให้บ่วงอยู่ตรงกลาง ของทางเดินหนูนะครับ เขาก็จะวิ่งมา เขาน่าจะเพิ่งมานะครับ เลยยังไม่มี รอยอยู่ที่อื่น มีแค่รูที่ขุด ทะลุคันนานะครับ เขาก็น่าจะใช้ เส้นทางนี้นะครับ เรามาใส่อันต่อไปเลย นี่ ดักตรงทางออกเลยนะครับ ปกติถ้ามี เห็น ทางอื่นนี่จะไม่ค่อยดักกันตรงนี้นะครับ เพราะว่า หนูมันวิ่งมาแล้วมันจะ ไม่ค่อยโดนหนูนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่เห็น ที่อื่น ก็เลย ใส่ ตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเดินหา ดูหนูที่อื่นก่อนนะครับ นี่เราเจออีกแล้วนะครับ โอ้วันนี้ รูอย่างใหญ่เลย อันนี้รูอย่างใหญ่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็น รูขุดหลายวันแล้วนะครับ ดู นี่ มันลอยเข้ามาแล้วนะครับ ลอยเข้ามาจาก นี่ครับลอยเข้ามาจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้ด้วย ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่ดักไว้หมดเลย เพื่อเธอคนเดียว นี่บ่วง อันเล็กๆนะครับ เก่าแล้วนะครับ มันไม่ค่อยรูดละ ผมจะปักตรงนี้เลยนะครับ เขาน่าจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ เห็นรอยเท้าเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็ ใส่อีกอันนึง เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่ามีไหม เดี๋ยวเราใส่ตรงนั้นอีก อันหนึ่งนะครับ ใส่ดักไว้เลย เดี๋ยวว่าเขาวิ่งมาหลายทาง เราจะใส่กันเยอะๆเลยนะครับเพราะว่า มันมีแค่ประมาณนี้ครับหนู ยังไม่เยอะ เราใส่เยอะๆหลายๆอันในตรงที่ที่เดียวได้ นี่ครับ กดมันมาก่อน นี่นะครับได้อีกอันหนึ่งละ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งตรงข้ามครับ น่าจะทะลุมีรอยทะลุออกมา นี่ เจอแล้วนะครับ มีรอยทะลุออกมาจริงๆด้วย โอ้ โหอย่างใหญ่เลยนะโอ้โห โอ้โห อย่างใหญ่เลยนะครับ โอ้มีสองรูนะครับ นี่ ตรงนี้อีกรูนึง อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่อันไหนทะลุออกมาไหนว่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับเพราะ ใหม่กว่า สภาพดีกว่า เราจะดักในอันนี้นะครับ เราดักตรงทางออกเลยนะครับ นี่นะครับ เราหาดู ทางที่เขาวิ่งก่อนนะครับ อ๋อ นี่นะครับใหม่ๆเลย เราไม่รู้ว่าเขาวิ่งไปทางไหนนะครับ เห็นแล้วนะครับ โอ้เขาวิ่งมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราใส่ครับ ดักเขาไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายแล้ว นี่ อันนี้เอียงเบี้ยวเบี้ยวหน่อย ไม่เป็นไรครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ใส่บ่วงดักหนู เดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดู ว่า เราจะได้ หนูไหมนะครับ โอ้ใส่แค่7-8 อันก็เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับ สวัสดีตอนเช้ากับนาข้าวเขียวๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู บ่วงที่เราดักหนูเมื่อวานนะครับ จะได้ตัวไหม อันแรก ไม่มีตัวนะครับ
อันที่สองก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ใส่ตรงนี้อีก อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่โดนครับ อันนี้ก็ไม่โดนเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่โดนครับ อันนี้ก็ไม่มีครับ อันนี้ก็ไม่โดน
มันก็ไม่โดนครับ เราจะไม่เก็บนะครับ เราใส่ไว้แบบนี้เลย เพราะว่า บางทีบางวันหนูมันก็ไม่ออกมาวิ่ง เราก็จะใส่ไว้ แบบนั้นเลยนะครับ อันที่อยู่ข้างล่างอีกครับ ลองไปดูก่อนสิ อันนี้ก็ไม่โดนนะครับ สรุปว่า วันนี้เรา แห้วนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้มา ดูบ่วงหนู2 วันนะครับ เพราะว่า ไปทำงานไม่ได้กลับบ้าน ไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยว ไปดูบ่วงกันครับ จะมานไหม จะโดนไหม ดูกันเลย อันแรกไม่โดนเลยนะ โอ้ย มันมากัด ข้าวตายไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ ไม่โดน นี่ไหนวะ โอ้ นี่ก็ไม่โดนครับ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เราใส่ที่อื่นไหมไม่มีนะครับ น่าจะไม่ใส่ที่อื่น ไม่มี อันนี้ ผมก็ไม่มีนะ ฝั่งนี้มีไหม ไม่มีรอยแต่ว่าเราไม่ได้ใส่อะไรไว้ มีรอยหนูนะครับเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ใส่อะไรไว้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ใส่ไว้แต่ว่าก็ ไม่โดน เดี๋ยวตอนเย็นจะมาหา ใส่ใหม่นะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะไม่โดนเลย นี่ก็ว่างเปล่า อันนี้นะ นี่ก็มีนะใส่ไว้รอยเราลงไป โอ้รู้สึกว่าจะมีนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ย หนูใหญ่หนูใหญ่ โอ้ยโดนตั้งแต่วันไหนนี่ โอ้ย โอ้ตายแล้วนะครับ โอ้ยน่าจะโดนเมื่อคืนนะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เอากัน เจ็บไปหนึ่งนะครับโอ้ โห ดู ดูนะครับ ใหญ่มากนะครับ โอ้ ดู เทียบกับมือนะครับ ยังไม่แข็งนะครับน่า จะถูกเมื่อคืนนะครับ นี่ดูขนาดกับมือนะครับ โอ้ ใหญ่มาก ดูนิ้วดูนิ้ว โอ้ หางเท่านิ้วก้อยเลยนะครับ เดี๋ยวดมดูก่อนเน่ายัง ยังไม่เน่านะครับ ยังไม่มีกลิ่น ตัวยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับเนี่ย ตัวยังอ่อนๆอยู่เลย น่าจะเพิ่งโดนนะครับ โอ้มัน โอ้หนูใหญ่ ตัวแรกของปี หนูพุก ในนา เดี๋ยวปลดบ่วงออกก่อนนะครับ หนูพุกในนาข้าวมันกัดข้าวจนพังหมด นี่ ไปแล้ว ดมดูก่อนนั่นยังไม่เหม็นนะครับ โอ้ หนูใหญ่ตัวแรกของปี เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันครับเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาจากทางไหนเนี่ยอ๋อ มาจากทางนี้ มาจากทางนี้นะครับ อ๋อ จะเข้ารูนี้แต่ว่ามาโดนบ่วงอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูอันอื่นนะครับมีไหม ไม่โดนครับ ไม่โดน ไม่โดน เสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ไม่ อ๋อ นี่นะครับ สรุป เสร็จไป หนึ่งตัว มันตัวแรกของปีตัวใหญ่มาก ครับ ไงก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ช่องDooiduY Story ด้วยนะครับ วันนี้ ขอลาทุกท่านไป เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ